สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าดูล่ะ มื้อนี้แม่พรรณีมาเบิ่งโรงงานเฮ็ดหม่ำเฮ็ดไส้กรอกแปลงเชิงปลาแดกปลาจ่อมจ้า เอาอีหล่าจะเฉียว อันนั้นสมหมูติแม่เจ็ด
อันนั้นเนี่ยแดดเดียวจ้า
โอ้ เนี่ยแดดเดียวโอ้ยตาก็ได้เอาอีหล่ามันยาสิพาถ่ายคลิป อันนี้แม่แม่กี่แปลงปลาจ่อมจ้าตะไคร้ ตะไคร้จ้าพี่น้อง พี่น้องรู้จักปลาจ่อมบ่น้อจ้า รู้จักปลาจ่อมบ่จ้าปลาจ่อมก็คือปลาล่าน้อยนั่นล่ะ ปลาจ่อมมันล่ะ อันเดียวกัน ปลาร้าปลาจ่อม อีหล่ากับภาคกับซอยงานได้ไหม สวัสดีจ้าได้ไหมลูกหล่ะ สวัสดีจ้าน้องแอนสวัสดีจ้าน้องแอน อันนี้จ้าอันนี้น้องแอนเลยจ้าพี่น้องเอาหันหน้าน้องแอนหันหน้ามาดูเอาสวัสดีจ้าดูลูก สวัสดีจ้าสวยๆดู เออสวัสดีจ้าสวยๆ อืม หลานน้อยจ้า ปลาจอมได้ปลามาแตะใส่เนาะ แม่ค้าปลาจอมเนี่ยเนาะ
ไม่ค่ะเฮ็ดเองด้วย
แม่ค้าเฮ็ดเองได้ปลาน้อยมาตะนาจ้าปลาน้อยบ่อึดบ่อยาก
ไม่ค่ะได้ปลาน้อยมา
ปลาน้อยกับกุ้ง นะคะพี่น้องเป็นตะแซ่บตะแซ่บตะไคร่ ทางนั้นก็เนื้อ ทางนั้นก็หม่ำก็ใส่กอกจ้าพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ หอยเต็มอยู่พุ่นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หม่ำใส่กอก ผู้ใดอยากก็เชิญได้เด้อแต่ละมื้อนี่ ออเดอร์นี่ส่งบ่ไหวเลยล่ะพี่น้อง ส่งบ่ไหวออเดอร์หลายหลาย ไปไปขึ้นไปไปลูกไป มาเดี๋ยวอีแม่ก็มาหา อันนี้วิธี
แม
วิ่ถีของ ธุรกิจโรงงานหม่ำโรงงานไส้กรอก เอ้า เอ้า บ่ขายแต่หม่ำได้จ้ะมีฮอดปลาล่าปลาส้มปลาล่าปลานิ้นก็มี ส้มปลานิ้นส้มปลาขาวมีหมดจ้ะพี่น้องมีทุกอย่าง ว่าจะต้องการอะไรได้หมดจ้ะ น้องแม็กน้องเกียรติเฉียงหมูน่ะโรงงานบลาดใหญ่ค่ะเข้ามาบ้านกับบ้านน้องแหวงบ้านแม่พรรณีนี่ล่ะ เอาอีหล่าเจ้าตะไคร้แม่แม็กไปใส่ลูก หืม ตะไคร้ไปใส่ลูก จ้าวิธีการ ปรุงปลาจ่อมจ้าพี่น้อง ใส่อย่างแน่เนาะแม่ค้าเนี่ย ใส่ข้าวคั่ว จ้า
ออกจันทร์พุธศุกร์
น้ำนี่ก็เป็นน้ำของปลาเองจ้าน้ำของปลาร้าเองนี่ข้าวคั่วจ้าพี่น้อง หอมหอมหอมหุยหุยจ้า อยากซิมอยากกินอยาก ซื้อกะมาหน้าโรงงานบาลาดใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
สั่งได้จ้ะสั่งได้เดี๋ยวส่งไปให้
สั่งได้มีออเดอร์เพิ่นส่งไปให้พร้อมเด้จ้าพี่น้อง เบอร์โทรเบอร์โทร อืมเป็นตาแซ่บตาแซ่บหอมหอมพี่น้อง หอมจ้าหอมขนาดว่าท่านได้เป็นเด้เนี่ย เขาก็เปลียงเด้เนี่ย มาเด้อพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งดู โอ้ยน้ำลายแตก ข้าวเจ้าก็แซ่บข้าวเหนียวก็แซ่บ ซื้อไปกินก็ถืกปากซื้อไปเป็นของฝากก็ถืกใจเด้อผู้ใดพบผู้ใดผ่านก็ได้ หรือจิสั่งทั้ง ออนไลน์ก็ได้จ้าตาหม่ำตั้งแต่ใส่กรอกเพิ่นก็ส่งออนไลน์ว่าซ่าน
ส่งของกิน
อืมส่งห้องเย็นพร้อมบ่ให้เสียบ่ให้ หาย เจียดเจียดอันตรายบ่ ตู้อันนั้นเป็นอันตรายบน นี่จ้ะ สองพี่น้องนี่ล่ะ แม่ก็ตายนี่จากแล้วไปขึ้นสวรรค์แล้วสองพี่น้องก็ทำมาหากินสู้ กันกินส่งลูกส่งเต้าเลี้ยนขยันขันแข็ง <laughs>
กูไม่อยาก
ลูกเต้าก็เลี้ยนแพทย์เลี้ยนหมอพุนละจ้าพี่น้องเอ้ยครอบความขยันหมั่นเพียร ตั้งใจเรียนด้วย ลูกก็ได้แม่ก็มีกำลังใจส่ง อืมอันนี้จะเฮ็ดเนี่ยแดดเดียว
คุณนี่แหละไปเอานี่พี่อีหลาไปเอาพุ่น ไม่ใช่ไม่แมวอีไหน
ปลาล่า ปลาล่าปลานิ้นก็มีสมปลานิ้นก็มีจ้าสมปลาขาวก็มี มีทุกอย่างว่าแต่ต้องการ
นั่นน่ะ
<coughs> เออเอามาเบิง
น่ะ
ปลามาให้เบิง
เอ้ยไผ่ โอ้ยขันเจียว
ของอยู่ของกิน สะอาดถือหลักอนามัย พุ่นนะจ้าพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ เออแต่เบิ่งดูพี่น้องเราเบิ่งอ่าตัวละสามสิบบาทนึงเด้จ้าเนี่ย
ตัวละสามสิบ
ตัวละสามสิบบาทจ้าเบิ่งดูว่ามันตัวน้อยๆนะ โอ้ยเป็นตาสะอ่อน มีทุกอย่างจ้าว่าตั้งแต่พี่น้องอยากอันใด ว่าแต่ เอฟ ซี อยากอย่างได้เมดครบวงจร นั่นน่ะ
ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้ม
ปลาสวายอันนี้ปลาเดียกปลานิ้น
อืม เอออันนี้ปลาลาปลานิล อันนี้ปลาส้มปลาสวายอันปลาลาปลานิลนี่ก็แซ่บจ้าเนี่ยอืม
ปลาส้มปลานิ้นก็มี
อืมส้มปลานิลก็มีปลาลาปลานิลก็มี แซ่บแซ่บแซ่บ อืมพูดนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยสั่งทางใดก็ได้เบิดสั่งแม่พรรณีก็ได้ รับออเดอร์ทุกอย่างว่าแต่ เอฟ ซี อยากหยังสม เนี่ยสมหมูเนี่ยแดดเดียว
เกี่ยวกับมันไม่รู้
หม่ำใส่กรอก
มันอยู่เลยไม่ได้กิน
มีหมดทุกอย่าง
มันบ่อยู่เลยมันไม่ได้กิน
อืม
ได้
จ้ะ อืม
เละ เห็นไหนมันก่อน เห็นไหนกับเกียก่อน จ้าเรือ จ้าไหม เออฮะล่ะจ้าน่ะ
<laughs> อยากได้แหน่ขันจ้าหวานหวานนี่อยากร้านน้อยก็ได้ จ้ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามชม ช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าหากท่านใดสนใจปลาล่าปลาส้ม น้ำมัม ใส่กรอกเนื้อแดดเดียวปลาจ่อม ของน้องเกดน้องแม็กก็เชิญได้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อ สวัสดีจ้า